ขณะที่ผมกำลังทำรายการอยู่นั้นก็มีข่าวด่วนเข้ามา ที่ New Orleans อเมริกา New Orleans อยู่ใกล้ๆกับเท็กซัสอยู่ทางใต้ของอเมริกา มีเหตุการณ์ ค่ำวันปีใหม่ของที่นั่น ของเราเป็นค่ำ วันที่หนึ่งของเขาเหตุการณ์เกิดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ครับ มีชายคนหนึ่งขับรถปิกอัพ พุ่งเข้าชนฝูงชนที่กำลังเฉลิมฉลองปีใหม่ ตายล่าสุดนี่ 12 คนแล้วครับบาดเจ็บ 30 คน นายกเทศมนตรีของ New Orleans บอกว่าเหตุการณ์วันปีใหม่นี้เป็นการก่อการร้ายใช้คำว่า terrorist attack ใช้คำว่าก่อการร้าย โดยที่พุ่งเข้าไป และมีการยิงปืนด้วยไม่ใช่ชนเฉยๆนะยิงกราดใส่กับฝูงชนนั้นด้วย ตาย 12 แล้วก็เจอวัตถุระเบิด ในรถด้วยครับ มีคลิปมีภาพเหตุการณ์ ที่มี การแถลง ซึ่งก็นำไปสู่การที่เราจะได้เห็นครับว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติแน่ๆ เพราะว่าเป็นการจงใจ ขับรถปิกอัพ รถปิกอัพคันนั้นก็มีภาพให้ดูด้วย ว่ามันเป็นการจงใจที่จะก่อเหตุ ขณะเดียวกันเรากำลังดูนี่ครับนี่เป็นจุดที่เกิดเหตุเลยครับ ที่ตำรวจ New Orleans เนี่ยแถลงข่าวอย่างนี้ บอกว่าเป็นเหตุการณ์ terrorist attack เป็นการก่อการร้ายวันปีใหม่ ยังมีการสอบสวนเพิ่มเติม ตอนนี้ตำรวจกำลัง ติดต่อโดยตรงกับทำเนียบขาวและผู้ว่าการลุยเซียนา เพราะว่า New Orleans อยู่ในลุยเซียนา เหตุการณ์ที่เกิดนี้ขึ้นนั้นคนตกใจกันมากครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงจริงๆสำนักงานว่าด้วยเหตุฉุกเฉินของเมือง New Orleans ชื่อโนล่าเรดี้ บอกว่า เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงมาก เกิดขึ้นตอนเวลา ตี 3:15 นาที เวลาท้องถิ่น ตี 3ก็คือค่ำ วันส่งท้ายปีเก่านั่นแหละครับ เลยเที่ยงคืนมาแล้ว ตี 3:15 เวลากรุงเทพนั้นก็น่าจะประมาณ4โมงบ่าย4โมง15นาที เหตุเกิดที่ถนนชื่อถนน Canal Street กับถนน Bourbon Street กับ Canal Street ที่ติดต่อกันอยู่ ในเวลานั้นบริเวณนั้นเต็มไปด้วยผู้ฉลองเฉลิมฉลองปีใหม่ครับ ตรงนั้นเขาเรียกเขต French Quarter French Quarter คือเขตที่เคยมีคนฝรั่งเศสมาอยู่ในครั้งประวัติศาสตร์ ตอนนั้นก็มีอิทธิพลฝรั่งเศสมาก แถวนั้นบริเวณ French Quarter นั้นมีทั้งบาร์มีทั้งภัตตาคาร แล้วตรงนั้นแหละครับ พอพูดถึง New Orleans คิดถึงอะไรครับ ดนตรีแจ๊สคนผิวดำ และแถวนั้นคือที่ที่มีดนตรีแจ๊สมาดึกดำบรรพ์มีบาร์ที่เล่นดนตรีแจ๊สมีภัตตาคารที่เล่นดนตรีแจ๊สฉะนั้นคนก็ไปฉลองปีใหม่กันที่นั่น มีกิจกรรม มีดนตรี มีคน ตอนที่เกิดเหตุตี 35ของเวลาท้องถิ่นแล้ว บาดเจ็บไม่ต่ำกว่า
Good morning.
30 ตายไป 10 นี่ ลองฟังดู
First of all, we do know that the city of New Orleans was impacted by a terrorist attack. It's all still under investigation. You'll hear more after me. However, I have been in direct contact with the White House, with Governor Landry, and of course, a unified command who is present here. What I'm asking at this time are prayers for those who have lost their lives in the city of New Orleans due to this tragedy. In addition to that, I'm asking the public to stay clear of 8 blocks around Bourbon Street. Stay clear from Bourbon Street, 8 blocks around. Very active, and again, a unified command is in place right now. I'm going to ask Chief Kirkpatrick to give you an update. You're then going to hear from our agent in charge relative to the FBI. So at this time, Chief Kirkpatrick.
All right, thank you. All right, good morning, everyone.
นี่คือ หัวหน้าตำรวจของ New Orleans ครับ โฆษกนั่น บอกว่าเป็น
So I'm going to give you as much of the information I possibly can. We are going to give you an update a couple of times today. So we will give you just the basics this morning, all right? We had this event started at about 3:15. It did involve a man driving a pickup truck
ตี 35 มี ผู้ชายคนหนึ่ง ขับรถปิกอัพ
down Bourbon Street at a very fast pace, and it was very intentional behavior.
Bourbon Street
This man was trying to run over as many people as he possibly could. It was not a DUI situation. This is a more complex and more serious based on the information we have right now. With respect to numbers, we have right now, and as you already know, this could change throughout the day. We do know that there are 26 injured people who are at
26 คนบาดเจ็บ
UMC Hospital.
อยู่ โรงพยาบาล
We know we have 4 at Touro, 4 at Ochsner Baptist,
อยู่โรงพยาบาลต่างๆ
1 at Tulane. But even as I was walking out the door, I believe I have an unconfirmed additional people who have been taken to other area hospitals, possibly on the east side. But we will give you as many correct numbers as we can as the day progresses. It is a very tragic situation for me to tell you that we know we have 10 people that this man killed
ตายไปแล้ว10
on Bourbon Street. That is why
ตรงนี้เบอร์เบิล
we do not want anyone on Bourbon Street today. Wherever you see yellow tape, please do not violate this tape.
มี
This is in order to protect and stabilize the scene.
อย่าเข้ามาในบริเวณที่มีเทปสีเหลือง
We have information to a certain degree of the demographics of those who are in the hospital right now. We do not know at this point how many could be tourists versus locals, but from the information I have right now, it seems the majority are locals versus tourists. What I also can tell you is that this man, this perpetrator, he fired on our officers
เขายิง ใส่ตำรวจด้วย
from his vehicle when he crashed his vehicle.
นะ ชายคนเนี้ย
Two of our officers have been shot.
ตำรวจ 2 คนถูกยิง
They are stable, and we will give you an update on them.
อาการยังทรงตัว
I have yet been able to go to the hospital. I will be leaving here for us to go visit our officers. We have called in every officer that we have. We have so much appreciated our partnerships who have also offered us staff. Last night, we had over 300 officers out here.
เพราะมีตำรวจมา300
And because of the intentional mindset of this perpetrator who went around our barricades in order to conduct this, he was hell-bent on creating the carnage and the damage that he did.
คน มาสอบสวนเรื่อง บอกว่าชายคนนี้ จงใจที่จะสร้างให้
Because of the nature and the indices that we have on the scene,
เกิด โศกนาฏกรรม ใหญ่ยิงใส่ตำรวจ2 นาย
and we have enough information.
นี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนของเหตุการณ์ล่าสุดตำรวจบอกว่าชายคนนี้เสียชีวิตแล้วครับไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเสียชีวิตอย่างไรบอกว่าเสียชีวิตแล้วที่ตำรวจแถลงนั้นก็คือระบุว่าเป็นชายระบุว่าขับรถปิกอัพระบุว่าจงใจชนเข้าไปในฝูงชนที่กำลังฉลองปีใหม่และมีระเบิดอยู่ในรถอีกทั้งยิงกราดยิงตำรวจก็ถูกยิงไป2 คนบาดเจ็บ จึงเป็นเรื่องที่ขณะนี้ อัปเดตกันอยู่ตกลงยืนยันจากตำรวจ New Orleans ตาย 10 บาดเจ็บ 26 ตำรวจยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจ คนขับคนนี้ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจ2คน ตอนนี้ FBI ก็เข้ามาร่วมสอบ ดู สอบสวนว่าวัตถุระเบิด มาจากไหนอย่างไร เป็นข่าวใหญ่วันปีใหม่ครับ ทำให้ ทั้งโลกเนี่ยนอกเหนือจากเหตุการณ์เครื่องบิน โศกนาฏกรรมเครื่องบินเกาหลีใต้ก็เป็นเรื่อง ที่เห็นอยู่ขณะนี้ว่ามันเป็น โศกนาฏกรรมที่อเมริกา ตำรวจบอกว่าชายคนนี้ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะสร้างให้เกิดคนเสียชีวิต หรือทำให้บาดเจ็บมากที่สุด วิ่งอยู่ระหว่างถนนเบอร์เบิร์นกับถนน ใน New Orleans นั่นแหละครับ โดยที่ คนขับนั้นบอกว่า very intentional ตั้งใจ คือไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุหรือ เป็นเรื่องเมาเหล้าหรืออะไรทั้งสิ้นเป็นเรื่องจงใจ โดยที่ผู้บัญชาการตำรวจของ New Orleans ชื่อแอนเคิร์ตเพทริก ผู้หญิงนะครับเมื่อสักครู่ที่แถลง เดี๋ยวว่าบอกว่าชายคนนี้พยายามที่จะขับรถชน คนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะชนได้ และยิงใส่ตำรวจ2คน หมายความว่ากราดยิงตำรวจโดน2คน ขณะนี้ตำรวจทั้ง2คนอยู่ใน อาการทรงๆอยู่ ตำรวจที่มาจาก FBI ก็บอกว่ากำลัง เช็คดูว่า อาวุธและระเบิด ที่พบที่เกิดเหตุนั้นมาจากอะไรอย่างไร มีวิดีโอจาก CNN มีเครือข่าย CNN ครับ WDSU ให้เห็น มีหุ่นยนต์ ทาง FBI ใช้หุ่นยนต์ใช้ ในการไป ตรวจ ข้างๆรถคันที่มี สงสัยมีระเบิด เดี๋ยวนี้เขาใช้ AI เขาใช้หุ่นยนต์ไปตรวจระเบิดเพื่อ ไม่ให้ตำรวจ ต้องมีการเสี่ยงเกินไป จุดที่เกิดเหตุคือ French Quarter หรือว่าเขต ฝรั่งเศส เกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงครับก่อนที่ จะมีการจัดการแข่งขัน Sugar Bowl ซึ่ง จุดที่จะแข่งขัน Sugar Bowl นั้น ห่างจากจุดที่เกิดเหตุไม่ถึง1ไมล์ ก็คือ แค่ประมาณกิโลเมตรเศษๆเท่านั้นเอง เกมนี้เป็นการแข่งขันอเมริกันฟุตบอล ประจำปีของมหาวิทยาลัยครับเขาเรียก College Football Game ซึ่งปกติจะมีแฟน ดูฟุตบอลอเมริกันมากันจากทั่วประเทศ วันนี้เป็นการแข่งระหว่างทีมมหาวิทยาลัยจอร์เจีย University of Georgia แข่งกันกับทีม Notre Dame Notre Dame นี่ก็ชื่อฝรั่งเศสอยู่แล้วฉะนั้นเขตนี้คือเขตที่เป็นอิทธิพลฝรั่งเศสสูงที่นั่นจะมี ร้านอาหารมีบาร์มีแจ๊ส ซึ่ง New Orleans โด่งดังมากเรื่องแจ๊สยาวนานมาตลอด ยืนยันข่าวบอกว่า ผู้ต้องสงสัยคนนี้เสียชีวิตแล้ว ไม่ได้บอกว่าตำรวจจัดการหรือว่า ตายด้วยเหตุอันใด ขณะเดียวกันก็มีสัญญาณว่า ทั้งหมดนี้เป็นความจงใจ ที่จะก่อให้เกิดเหตุการณ์ก่อการร้าย FBI กับตำรวจ ของ New Orleans และของรัฐลุยเซียนากำลังค้นทุกอย่าง ทุกรายละเอียดในรถคันนั้นหรือปิกอัพคันนั้น ข่าวบอกมาต่อมาว่าประธานาธิบดีโจไบเดนได้รับการรายงานแล้ว หลังจากเกิดเหตุที่ New Orleans โดยเป็นแถลงการมาจาก ทำเนียบขาวครับบอกประธานาธิบดีไบเดนได้รับเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ New Orleans แล้ว และขณะนี้ทำเนียบขาวได้ติดต่อไปยังนายกเทศมนตรี New Orleans ที่ชื่อ แคนทรัล เพื่อที่จะ ประสานว่า รัฐบาลกลางจะให้ความช่วยเหลือ ได้อย่างไร ในการสอบสวน ให้ไปถึงก้นบึ้งของ เหตุการณ์อันน่าเศร้าครั้งนี้ ประธานาธิบดีไบเดนวันนี้ปีใหม่นี่อยู่ที่เมือง วิลมิงตันที่รัฐเดลาแวร์คือบ้าน ของไบเดนนี่แหละครับ บอกว่าไปร่วมงานแต่งงานของคนในครอบครัวเมื่อค่ำวัน อังคารที่เกิดขึ้น ตำรวจบอกให้คนทั้งหลายออกห่างไปจากจุดที่เกิดเหตุถนนเบอร์เบิร์น ที่ New Orleans เพราะว่าเป็นจุดที่ตำรวจกันเอาไว้ครับ มีเทปสีเหลือง ห้ามคนเข้าไป เพราะว่านายกเทศมนตรี ลาโตยาแคนทรัล พูดในการแถลงข่าว ว่า ได้ขอร้องให้ประชาชน ออกห่างจาก บล็อก8บล็อก หมายความว่าตึกทั้งหมด8ช่อง8ช่วงเนี่ย รอบๆถนนเบอร์เบิร์นขอให้คนทั้งหลายออกไปจากเขตนั้นเพราะว่าตำรวจ ต้องทำงานหนัก ทันทีที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีทั้งตำรวจมีทั้ง FBI มาถึงที่เกิดเหตุ ตั้งแต่เวลาที่นั่น เช้าวันพุธ ก็คือค่ำวันพุธของบ้านเรานี่แหละครับ สร้างความตกตื่นพอสมควรนะครับเพราะว่าการที่อยู่ดีๆมีคนหนึ่ง ขับรถ โดยที่ไม่มีใครเฉลียวใจด้วยนะครับว่า จะมาทำอะไรแต่ตุ้มยิงใส่เข้าไปปั๊บ กลายเป็น ผู้เสียชีวิต10คนนี่ไม่เบาแสดงว่าชนหนักมากและไม่ใช่ชนแล้วก็หยุด แต่ว่าชนแล้วก็เวียนอยู่ตรงนั้น ถอยมาชนอีก คนที่กำลังสนุกสนานเนี่ยแน่นอน ก็คงจะกินเหล้ากันเข้าไปด้วยนะครับ มันก็คงทำให้เกิดอาการงงๆอยู่ว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ มันถึงทำให้ มีคนอยู่ดีๆขับรถและเสียงร้องเสียงตะโกนโวยวายทำให้คนที่ฉลองอยู่เนี่ยอาจจะยังเฮฮาสนุกสนานเต้นรำฟังเพลงอยู่ลุกขึ้นมาบอกอ้าวเกิดอะไร แสดงว่าเอาละมันเป็นเรื่องก่อการร้ายขึ้นมา นั่นคืออีกหนึ่ง แง่มุมของเหตุการณ์ครั้งนั้นที่ทำให้เรายังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ เพราะเรื่องนี้ มันกลายเป็นว่า อเมริกาเป็นจุดที่มีการกราดยิงในที่สาธารณะมากที่สุด ประเทศหนึ่งทีเดียว มีคลิป ที่แสดงจุดนั้น และมีตำรวจที่มีคลิปให้เห็นนะครับว่าตำรวจเนี่ยพอได้รับ เสียงเตือนมาวิ่งกรูกันออกมาได้อย่างพร้อมเพรียงกันเลย อย่างที่เมื่อสักครู่แถลงครับว่าตำรวจ300นายเนี่ยลุยมาพร้อมๆกันณจุดที่เกิดเหตุทันที นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ เรากำลังติดตามรายละเอียดว่า เกิดขึ้นได้อย่างไรคนทำทำด้วยเจตนาอะไร และการที่บอกว่า ผู้ก่อเหตุเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตอย่างไรเสียชีวิตด้วยฝีมือใคร ด้วยตัวเองหรือว่าด้วย ฝีมือของตำรวจที่ตามไล่ล่า รถคันนั้นอย่างที่เห็นในภาพนะครับเป็นรถปิกอัพ ที่ขับเข้าไปชน แล้วมันก็มีความจริงมีแผงกั้นอยู่นะครับบริเวณที่เขาจัดงานนี่ครับรถคันนี้ เป็นทรัคสีขาวนี่แหละ ปรากฏว่ารถวิ่งด้วยความเร็ว และพังไอ้ เครื่องกีดขวางที่วางเอาไว้ ในความเร็วที่เร็วมาก มีพยานบอกกับสำนักข่าว CBS บอกว่ายืนอยู่ตรงนั้นเห็นเหตุการณ์ขับพุ่งเข้ามาเลยครับต้องเรียกว่าพุ่งเข้ามาเลย จะบอกว่าเมาก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าตั้งใจมากตั้งใจจะก่อเหตุร้ายว่าอย่างนั้นเลยทีเดียว มีพยานคนหนึ่งบอกว่า พอคนขับรถคันนี้พุ่งเข้ามาแล้ววิ่งผ่าน ก็ได้ยินเสียงปืน พอยิงเสียงปืนปั๊บก็เห็นตำรวจวิ่งมาในทิศทางเดียวกันนั้น พยานอีกคนหนึ่งบอกว่าพอทันทีที่เสียงปืนเบาลงเนี่ย ก็ ผู้เห็นเหตุการณ์นั้นก็บอกว่าก็ยืนตะลึงอยู่กับที่ ไม่ไปไหนจนกระทั่งเสียงปืนเงียบลงไป จึงออกมากลางถนน แล้วก็วิ่งออกมาเห็นโอ้ เห็นคนโดนยิงหลายคนเลย แล้วพยานคนนี้ก็บอกก็วิ่งเข้าไปดูว่าจะช่วยอะไรใครที่ไหนได้บ้าง CNN บอกว่าสัมภาษณ์พยานคนหนึ่ง บอกเห็นรถคันนี้ วิ่งพุ่งเข้าไปชนทุกคน ที่อยู่บน ท้องถนนไม่ใช่อยู่กลางถนนด้วยนะครับอยู่ที่ pavement อยู่ที่ขอบถนน บอกว่าพุ่งเข้าไปขอบถนนแล้วก็ได้ยินเสียงปืน มันแปลว่าอะไรคนคนเดียวขับรถแล้วก็ยิงไปด้วยเหรอ ตรงนี้อาจจะเป็นตำรวจยิงไหมหรือว่า เจ้าคนขับนี้ขับมือหนึ่งอีกมือหนึ่งยิงกราดยิง มีพยานอีกคนหนึ่งบอกกับสื่อว่า มีคนตะโกนแล้วก็ตดคนร้องกรีด วิ่ง ไปทางหลังไนท์คลับแห่งหนึ่ง และบอกด้วยว่า พอเกิดเรื่องวิ่งเข้าออกจากไนท์คลับ ไนท์คลับนั้นก็ถูกล็อกดาวน์ คือปิดบริเวณนั้นเลย ผู้ว่าการรัฐลุยเซียนาเจฟแลนดรี บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นความรุนแรงที่น่าตกใจมาก ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงบริเวณนั้น New Orleans นั้นต้องถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองนักท่องเที่ยว ที่สำคัญที่สุดของสหรัฐ เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการแข่งขันฟุตบอลอเมริกันนี่แหละครับที่เรียกว่า Sugar Bowl ซึ่งมีทีมแข่งกัน ผู้มาเยือนคือ Notre Dame แล้วก็กับ University of Georgia ปกติ ปีใหม่ตำรวจก็ต้องหนาแน่นอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็ไม่พอที่จะสกัดกั้น ไม่ให้ ชายคนนี้ขับรถพุ่งเข้าไป ตำรวจที่นั่นบอกว่าตอนนี้ได้ระดมตำรวจ 100% และเสริมด้วยตำรวจอีก300นาย ที่มาช่วยจากหน่วยงานอื่นๆรวมทั้งตำรวจขี่ม้า และหน่วยนอกเครื่องแบบด้วย เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีคนเสียชีวิต2บาดเจ็บ10คน เหตุการณ์การยิง ตอนนั้น ที่มีเส้นทางพาเหรดที่ New Orleans เหมือนกันครับ เป็นการเฉลิมฉลองประจำปีนั่นก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเดือนที่แล้วคือเดือนพฤศจิกายน ปีที่ผ่านมานี้เองครับนั่นก็เป็นเหตุการณ์ยิงกัน ย้อนกลับไปโน่นครับกุมภาพันธ์ปี 2017 ก็7ปีแล้วก็มีคนขับรถปิกอัพคนหนึ่ง ซึ่งตำรวจบอกว่า เมา ขับเข้าไปชนฝูงชนที่กำลังดูพาเหรดมาดิกราที่ New Orleans มีคนบาดเจ็บกว่า 20 คน นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดที่รัฐลุยเซียนา โดยเฉพาะ New Orleans New Orleans เป็นที่รู้จักกันโด่งดังครับ เป็นที่ที่คนไปท่องเที่ยวเพราะเป็นเมืองโบราณมีประวัติศาสตร์แจ๊ส มีอาหารและมีอิทธิพลฝรั่งเศส ทำให้ เป็น จุดที่นักท่องเที่ยวมากันจำนวนไม่น้อยทีเดียวครับ เราก็ติดแล้วก็ติดตามสถานการณ์ เรื่องที่ New Orleans นะครับ ปรากฏว่ายอดล่าสุดเสียชีวิต 10 อย่างน้อย 10 บาดเจ็บประมาณ 26 ถึง 30 คน ตำรวจถูกยิง 2 ด้วยครับ ดังนั้นมันจึงกลายเป็นเรื่องที่สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายของวันปีใหม่งานเฉลิมฉลองปีใหม่ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ความรุนแรงสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมนำเอา breaking news มาเพราะว่าเกิดขึ้นขณะที่ไลฟ์สดอยู่กับคุณเดวิดร็อกวูดเลยทีเดียวครับ อีกสักครู่ติดตามรายการ Suthichai live ต่อคุยกับน้องกร เรื่อง อวกาศปี 2025 คาดการอะไรได้บ้าง 2024 เหตุการณ์อวกาศระดับโลกน่าตื่นตาตื่นใจมากปีหน้ายิ่งมีเรื่องน่าตื่นใจ ตื่นเต้นเราจะไปดาวอังคารเร็วขึ้นไหม จีนกับอเมริกาแข่งขันกันเรื่องอวกาศนอกเหนือจากสู้กันในโลกยังไปสู้กันในอวกาศอย่างไรประเทศไทยเราจะมีบทบาทอย่างไรในอวกาศปีใหม่นี้อีกสักครู่กลับมาติดตาม น้องกรครับ ช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดี
โดยด่วนเลยนะครับไปกดติดตาม subscribe Suthichai Live ใน YouTube และกดแชร์กดไลค์อย่าลืมกด Super Sticker Super Chat ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสร้างชุมชนทั้งหมดให้เป็นชุมชนใหญ่ที่สุดสมาชิกวันนี้ 1,420,000 แล้วครับเราให้ได้2 ล้านใน 6 เดือนนะครับช่วยกันทุกท่านครับ